นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมือง คลิปนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมมาเลาะเลียบฟังลำตะคอง เบิ่งทัศนียภาพงามๆครับ เขื่อนลำตะคองสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อกักเก็บน้ำไว้ในการบริโภคอุปโภค การเกษตรและกะเพื่อลดปัญหาอุทกภัย โดยสร้างขึ้นบริเวณช่องเขาเขื่อนลั่นกับช่องเขาทันเสียด ตัวเขื่อนเป็นเขื่อนดินสูง สี่สิบจุดสามศูนย์ เมตร สันเขื่อนยาว ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมตร ความกว้าง สิบ เมตร อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนมีความยาวตลอดลำน้ำ สิบเก้า กิโลเมตร คิดเป็นพื้นที่กะ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ไร่ สามารถกักเก็บน้ำได้ สามร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถเดินทางมาเที่ยวมาชมบนสันเขื่อนเพื่อชมทิวทัศน์ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาสวยสดงดงามนะครับ เหมาะสำหรับการพักผ่อนหย่อนใจในยามแดดลมลมตก บริเวณรอบขอบอ่างซึ่งเลาะเลียบไปกับถนนมิตรภาพ เป็นผืนน้ำกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา มีภูเขาโอบล้อมเป็นทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามครับพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกครับผ่านไปผ่านมา หลายๆครั้งบนถนนมิตรภาพแม้ว่าสิบ่ได้เข้ามาในสันเขื่อน โดยเฉพาะแล้วช่วงตะเว้นขึ้นตะเว้นลงเนี่ยครับความสวยสดงดงามเป็นตะเบิงเป็นเสน่ห์และก็ เป็นเอกลักษณ์ของการมาเยือนโคราชอีกอย่างหนึ่ง แถวบริเวณริมถนนมิตรภาพก็มีจุดแวะพักชมวิวหลายแห่ง บางแห่งมีร้านอาหารที่โดดเด่นคืออาหารพื้นบ้านประเภทส้มตำตำบักหุ่งนี่แหละครับไก่ย่างอาหารประเภทปลาครับโอ้ปิ้งปลานานาชนิดครับพี่น้อง ปลาขาวสดสดปลาลดตัวใหญ่ๆปลาคอย่างเกลือ ครับกับตำบักหุ่งโอ้ เดินทางไปมาเมื่อยล้าแวะกินแวะทานครับอยู่บริเวณจุดชมวิว เขื่อนลำตะคองหม่องนี้ นะครับเรียกว่าของอยู่ของกินนี่สุดแซ่บสุดอลังการล่ะพี่น้องของกินอีสานบ้านเฮา สำหรับเขื่อนลำตะคองเมื่อมีการสร้างสำเร็จเสร็จสิ้น ก็เริ่มมีการนำเสนอให้มีการนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดสูบกลับ มาติดตั้ง นะครับโครงการเพิ่นนำเสนอไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด จนกระทั่งช่วงระหว่าง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็ได้รับทุนจากรัฐบาลญี่ปุ่นให้มาศึกษาความเป็นไปได้ โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โครงการก็จึงได้รับการอนุมัติให้ก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างก็ประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำตอนบนสร้างบนยอดเขาเขื่อนลั่น พื้นที่สร้างกับประมาณ ศูนย์จุดสี่ ตารางกิโลเมตรหรือว่าประมาณสองร้อยสิบสองไร่ มีความจุของอ่าง เก้าจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างล่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองเดิม มีความจุอ่างประมาณสองร้อยเก้าสิบล้านลูกบาศก์เมตร โรงไฟฟ้าใต้ดินติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและกะอุปกรณ์จำนวนสี่ชุด รวมกำลังผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่งพัน เมกะวัตต์ มีอุโมงค์ส่งน้ำสองแนวเชื่อมระหว่างอ่างเก็บน้ำบนภูเขาและกะโรงไฟฟ้าใต้ดิน ยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร โรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำ แบบสูบกลับ อยู่ลึกจากผิวดินประมาณ สามร้อยห้าสิบ เมตรมีความกว้าง ยี่สิบสาม เมตรยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรสูง สี่สิบเจ็ด เมตรเพื่อเพิ่มระยะทางจากอ่างเก็บน้ำบนเข้าถึงอาคารโรงไฟฟ้าให้มีกำลังแรงไหลที่มากขึ้น และก็ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาด สองร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์จำนวนสองเครื่อง รวมแล้วกำลังผลิต ติดตั้งกะห้าร้อยเมกะวัตต์ต่อมาก็ได้ติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพิ่มเติมอีกจำนวนสองเครื่อง รวมการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งพัน เมกะวัตต์โดยใส่น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองเป็นโตกำเนิดพลังงานและก็ยังมีกังหันลมลำตะคอง จากข้อมูลพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้าจำนวนสิบสี่ต้น ทอดยาวไปพุ่นละครับตลอดแนวของเขายายเที่ยง ครับได้นำบรรยากาศรอบๆเขื่อนมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังแล้ว กะสิเดินทางต่อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ